สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เรามาที่สวนอ้อยอารมณ์ดีนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทางทีมงาน ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ไปชมสวนอ้อยอารมณ์ดีกันได้เลยค่ะ Let's go สวนอ้อยอารมณ์ดีตั้งอยู่ที่หมู่บ้านจอเจริญ ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ ภายในมีเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่นะคะ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น สบายอารมณ์สมชื่อมากเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหน้าสวนมีลำน้ำไหลผ่านตลอดเวลาเลยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายมากเลยค่ะ เข้าไปด้านในก็จะพบกับต้นตะขบป่าออกลูกกันเต็มไปหมดเลยนะคะ เดาว่าเจ้าของจะต้องดูแลเป็นอย่างดีแน่ๆค่ะ ถึงได้ออกลูกดกขนาดนี้นะคะ เดินมาด้านในกันนะคะ จะได้เห็นว่ามีเรือนรับรองที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะเพื่อนๆ ติดๆกันก็จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ปลูกต้นมะพร้าวไว้ล้อมรอบค่ะ มีต้นหนึ่งที่ออกลูกกันแล้วนะคะ คือว้าวมากค่ะ สดชื่น ร่มรื่น เย็นสบายลมพัดอยู่เป็นระยะระยะค่ะเพื่อนๆ ได้มาพบกับพี่อมราเจ้าของสวนอ้อยอารมณ์ดีนะคะ ได้ให้ข้อมูลดีๆกับเราได้ทราบกันค่ะ พี่อมราเล่าว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะเกษตรค่ะ จึงปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกให้เหมาะกับพื้นที่ที่มีอยู่ค่ะ และโยงไปถึงความต้องการของตลาดด้วยค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะ เหมาะมากที่จะทำการเกษตรแบบพอเพียงค่ะ ด้วยความที่มีน้ำไหลมาจากอ่างเก็บน้ำแม่ตากนะคะ จึงมีน้ำให้ใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีค่ะ จึงเลือกที่จะทำสวนอ้อยและปลูกข้าวค่ะ แต่ที่นี่ไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆ เพราะพี่อมราทำเป็นเกษตรอินทรีย์แบบเต็มรูปแบบค่ะ คือไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ ปุ๋ยก็ทำเอง ยาไล่แมลงก็ทำเองหมดทุกอย่างค่ะ จึงทำให้ผลิตผลที่ได้เป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะ โอ้ยฟังแล้วก็ฟินนะคะเพื่อนๆ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆคะ พี่อมราเล่าว่านอกจากปลูกอ้อยแล้ว ก็ยังปลูกข้าวพันธุ์กข43นะคะ ซึ่งเป็นข้าวเจ้าพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่มีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวชนิดอื่นๆนะคะ ข้าวชนิดนี้ค่ะเหมาะมากสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เพราะมีแป้งข้าวที่มีสารโมเลกุลขนาดใหญ่กว่าข้าวพันธุ์อื่นๆค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับผู้ที่บริโภคที่อยู่ในระหว่างการควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วยนะคะ นอกจากข้าวกข43แล้วนะคะ ก็ยังมีข้าวเจ้าหอมนิลหรือข้าวสีนิลอีกด้วยค่ะ พอเก็บเกี่ยวแล้วลงบรรจุภัณฑ์ก็จะมีคนมารับซื้อเองไม่ต้องวุ่นวายเรื่องหาคนซื้อให้เสียเวลากันเลยค่ะ ที่นี่ยังปลูกยางนา ฝรั่ง หอยขม แหนแดง มะพร้าวพวงร้อย กล้วยหอม มะนาวไร้เมล็ดแซมๆอยู่ในบริเวณนี้อีกด้วยค่ะเพื่อนๆ มาสวนอ้อยทั้งทีนะคะ ไม่แวะสวนอ้อยได้ยังไงใช่ไหมคะ ที่นี่เป็นสวนอ้อยที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ อ้อยที่ได้จะมีรสชาติหวานหอมอร่อย ในสวนอ้อยก็ยังมีต้นโกโก้ปลูกแซมอีกด้วยค่ะ โอ้ยอะไรจะเลิศขนาดนี้คะพี่อมรา พี่อมราบอกว่าอ้อยจะมีข้อดีคือปลูกแค่ครั้งเดียวพอครบ1ปีก็เก็บเกี่ยวได้ตลอด ไม่ต้องยุ่งปลูกใหม่ค่ะ เพราะอ้อยจะแทงขึ้นใหม่เรื่อยๆ เราจะต้องดูแลเรื่องของการเก็บใบเก่าๆแก่ๆออกไม่ให้รกรุงรังอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ
โอ้แต่ก่อนนี่มันงาม แล้วนี่มันจางไปแล้วไง ที่แกให้ก็ตัดไปตัดไปมันก็
ทยอยทยอยตัดนะ
อายุบ่เท่ากันละ
แล้วเราตัดไปแล้วก็มันจะโผล่ขึ้นมา
แล้วบ่ได้หลอกใบ เจ้าพ่อกะถ้าเฮาตัดอ้อยนะ
เองกะ เจ้า
เขาต้องตัดสิ่งดิน ถ้าอยู่บนดินมันเน่า เขาต้องแค่ในแล้วก็เอาเลื่อยเขาตีถ้าจะนี่นี่บดีบ่มีนอ ถ้าตัดอีละนอนอหนึ่งสามจะพูดในอัน
อืม
มันสามารถเอาเยอะแล้วเฮามีแวเฮาก็เอาน้อยๆออก เขาเอากัดต้นใหญ่ฮะ แต่ก็ได้กับอู้นะมีเวลา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าไผ่คนเมาก็คือคนเล็กเป็นตีเขาก็เอาน้อยหลีกนะ
มาในโซนด้านหน้านะคะ ก็แบ่งเป็นโซนปลูกผักกูดนะคะ และเป็นบริเวณที่ทำปุ๋ยหมักและเก็บปุ๋ยหมักอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าครบวงจรกันสุดๆไปเลยค่ะ ด้วยบรรยากาศที่ดีเจ้าของก็เอาใจใส่ดูแล ให้แต่สิ่งดีๆกับพืชผักต่างๆ ทำให้มีความสุขสนุกสนานกับการทำเกษตรแบบนี้นะคะ ส่วนที่นี่จึงได้ชื่อว่าสวนอ้อยอารมณ์ดีนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่อมราเจ้าของสวนอ้อยอารมณ์ดีเกษตรอินทรีย์ 100% ด้วยนะคะ และพี่อมราก็มอบเอาน้ำอ้อยรสชาติหอมหวานอร่อยมาให้ดื่มอีกหลายขวดกันเลยค่ะ อิ่มเอมเปรมปรีมากเลยจริงๆนะคะวันนี้ หลังจากที่ไปเยี่ยมชมไร่อ้อยนะคะของอมราสวนอารมณ์ดีนะคะ ก็เดี๋ยวมา ทำการแกะน้ำอ้อยสดๆนะคะ ที่แพ็คอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทานให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ารสชาติจะออกมาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อมรานะคะ ที่พามาเยี่ยมชมอมราสวนอารมณ์ดีนะคะน้ำอ้อยสดอินทรีย์ 100% นะคะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ อย่าลืมค่ะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทางทีมงานได้สร้างสรรค์คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนั้นนะคะ จะต้องมาติดตามชมกันแล้วล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ